ก็จะดีตรงที่ว่าคนไข้ไม่ต้องเจ็บตัวอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเราดูดไขมันออกมาบางทีมันเกินใช้มันเยอะเกินไปก็จะเก็บในถังเก็บไขมันโดยเฉพาะซึ่งอุณหภูมิ
มันเยอะ ติดลบก็ประมาณสัก20นะครับ
ทีนี้คนก็ชอบคิดอย่างเงี้ยฟิลเลอร์มันฉีดแล้วมันสวยเลยแต่ว่าไขมันเนี่ยมันเหมือนภาพหลังทำสวยจริงแล้วก็ค่อยๆแย่ลงไป
ข้อดีของส่วน fat ส่วนไขมันเนี่ยข้อดีก็คือว่ามันมีไม่จำกัดเราสามารถดูดจากร่างกายเรามาใช้ได้นะครับก็ถ้าเราต้องการแบบ 10-20 ซีซีขึ้นไปอย่างเงี้ยฉีดฟิลเลอร์อย่างเดียวคิดว่าไม่ได้ตอบโจทย์ครับ
อืม
ข้อเสียก็คือว่ามันมีชีวิตพอมันมีชีวิตเนี่ย การติดของมันเนี่ยมันจะไม่เหมือนฟิลเลอร์เพราะถ้าเราสมมติว่าเราฉีดซีซีหนึ่งมันไม่มีทางที่จะติด 100% เพราะฉะนั้นการฉีดก็จะต้องมีหลายอย่างมีทั้งการ เพิ่มคุณภาพของมันแล้วก็เทคนิคการฉีดนะครับแล้วก็
หรือตั้งแต่เทคนิคการดูดด้วย
ตั้งแต่การดูดทุกอย่างเลยเพื่อให้เซลล์มันมีชีวิตแล้วมันสามารถไปติดได้
ต้องค่อยๆประคับประคองมันไปอ๋อโอเคทีนี้คนก็ชอบคิดอย่างเงี้ยฟิลเลอร์มันฉีดแล้วมันสวยเลยไงสมมุติว่าอาจารย์ฉีดปั๊บเนี่ยภาพหลังทำมันจะสวยแล้วก็สวยไปอีกหลายๆเดือน
ใช่เลยครับ
นะเขาก็เลยรู้สึกว่ามันติด
ใช่ใช่ครับ
100%
ใช่ครับ
แต่ว่าไขมันเนี่ยมันเหมือนภาพหลังทำสวยจริงแล้วก็ค่อยๆแย่ลงไปเขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ติดอันนี้ก็เป็นอะไรที่เขาเอ๊ะอะไรดีกว่ากัน
อ่า ก็คือมันเหมือนเทคนิคอาจจะเคยไปฉีดมาแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปรากฏว่า อาจจะดีอยู่แค่ประมาณ อาทิตย์แรกหรือว่า10วันแรกแล้วก็มันยุบไปอย่างเงี้ยครับเขาก็จะบอกว่ามันไม่ดีอย่างเงี้ยครับที่เคยเจอก็อย่างเช่นหน้าผากเนี่ยคนก็จะบอกว่าการฉีดไขมันหน้าผากเนี่ยไม่ติดอย่างเงี้ยครับจริงๆมันเป็นที่เทคนิคถ้าเราเก็บมาด้วยคุณภาพที่ดีแล้วก็เราฉีดในชั้นที่ถูกต้องปริมาณที่เหมาะสมอย่างเงี้ยครับมันก็จะติดดีนะ ข้อ
อ๋อนี่อีกประเด็นหนึ่งละฉีดในชั้นที่เหมาะสมด้วยหมายความว่าไม่ใช่หมอทุกคนจะฉีดเป็นในชั้นเนื่องจากผิวหนังเรามีหลายชั้น
อ่า ผิวหนังเรามีหลายชั้นเราบาง area เราอาจจะไม่ได้ฉีดแค่ตื้นๆบาง area เราจะต้องลึกหน่อยแล้วก็อาจจะต้องไล่ชั้นไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหอันนี้ถือว่ายากนะ
คือ ใช่ต้องมีหลายชั้นหน่อยเพราะว่า มันเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการติดอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
อ๋อ ไอ้ที่ว่ามันก็คือฉีดอัดเข้าไป
อัดเข้าไปอย่างเดียวไม่ติดมันต้องมีการแบบแยกตำแหน่งแล้วก็ดูบริเวณ
อย่างบางครั้งจะเหมือนกับฉีดเร็วมากนะครับภายใน10นาทีอัดเข้าไปเสร็จแล้วเอามือเกลี่ยๆแล้วกลับบ้านเลยอันนี้ไม่ติด
อันนี้ไม่ติดครับอย่างเงี้ยไม่ติด
เพราะมันคือฉีดชั้นเดียว
ฉีดชั้นเดียวเป็นก้อนเข้าไปอย่างเงี้ยไอตัวที่อยู่ข้างในของก้อนที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่ได้รับสารอาหารมันก็จะต้องตายลง อ่า
อย่างเทคนิคของอาจารย์จะเป็นยังไงนะคือฉีดทีละชั้นแล้วแต่ละแนวก็คือฉีดนิดนึงนิดนึงนิดนึงกระจายกันไป
เราก็วาง อ่า ใช่ครับกระจายกระจายไปให้มันได้มีแบบมีเวลาในการสร้างเส้นเลือดมาเลี้ยงตัวมันโอกาสที่มันจะติดมันก็จะเพิ่มขึ้น
อ๋อ เพื่ออาหารจะได้เข้าไป
ครับไม่
จากประสบการณ์อาจารย์ทำมาหลายร้อยเคสเนี่ยที่บอก ที่เขาชอบพูดว่าฉีดไปแล้วเหมือนเปลืองเงินเปล่าคือหายไปหมดเนี่ยไม่เคยเจอเลยครับ
เออไม่เคยเจอแบบว่าหายไปหมดเลยครับ
หายเกลี้ยงเนี่ยไม่มีแต่เขาชอบพูดกันนะว่าหายเกลี้ยง
ไม่มีไม่มี ใช่ครับก็เคยเจอเหมือนกันที่แบบไปทำบางที่แล้วหายเกลี้ยง
อืม อือฮึ
ก็อย่างเช่นว่าแบบเขาอาจจะเตรียมไม่ดีอย่างเงี้ยครับเตรียมแล้วไขมันตายหมดอย่างเงี้ยฉีดเข้าไปเท่าไหร่กลับมาเนี่ย10วันเนี่ยหายเกลี้ยงได้
ดูดก็ดูดรุนแรงเกินไป
ใช่ครับเทคนิคต่างๆ
เตรียมก็เตรียมได้ไม่ดีแล้วก็ตอนฉีดก็ไม่ได้ฉีดหลายๆชั้น
เตรียมในไม่ดี ไม่ได้ฉีดลงลึกเหมาะสม
ฉีดเป็นก้อน
ใช่ครับอย่างนั้น
เอาแบบอย่างอาจารย์ฉีดครั้งหนึ่งใช้เวลานานแค่ไหนครับ
โอ้ก็จะสัก3 ชั่วโมงได้นะครับนานต้องใช้เวลานานค่อยๆปั้น
งั้นวันหนึ่งก็รับได้10เคสไม่ไหว
ไม่ไหว
คือถ้าจะฉีดดีๆทำแบบนี้ไม่ได้เลย
<laughs> ใช่ครับ
เนื่องจากเราต้องระมัดระวังนะครับ
ต้องระมัดระวังต้องทะนุถนอมไขมัน
ใช่ครับเทคนิคอีกอันหนึงผมทราบมาคือของรัตตินัน Medical Center เนี่ยคือจะมีการแช่แข็งไขมันด้วยเพื่อให้มาเติมฟรีในครั้งที่2อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
มันแช่แข็งในตู้เย็นเราเหรอครับตรงนี้
ก็จะเป็นอุณหภูมิพิเศษนะที่ไม่สามารถหาได้ทั่วไปครับเราก็ต้องนำสั่งตู้นำเข้ามาโดยต่างประเทศมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เก็บก็จะดีตรงที่ว่าคนไข้ไม่ต้องเจ็บตัวอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าถ้า
อันนี้ หมายความว่าเราดูดไขมันออกมาบางทีมันเกินใช้มันเยอะเกินไป
มันเยอะเกินไปส่วนใหญ่เราก็จะดูดให้เยอะเกินไปเพราะว่าเราอยากให้มีเก็บ
เรา แทนที่จะทิ้งก็จะเก็บในถังเก็บไขมันโดยเฉพาะซึ่งอุณหภูมิ เยอะไหมครับติดลบเยอะไหมครับ
ติดลบก็ประมาณสัก20ครับ
โอเค ซึ่งอันนี้ก็จะเก็บได้นานแค่ไหนครับ
แต่ก็ สัก6 เดือนขึ้นไปอะครับ
ก็หมายความว่าไขมันเนี่ยที่ใบหน้ามันจะยุบเสร็จสมบูรณ์เนี่ยประมาณสักวันที่เท่าไหร่หรืออาทิตย์ที่เท่าไหร่
ก็จริงๆถ้าเอาแบบยังยุบค่อนข้างนานเลยนี่สัก6 เดือนนะครับเอาแบบว่าดูเข้าที่แล้วอย่างนี้นะครับแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้อยากให้นานขนาดนั้นนะบางตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะยุบเร็วอย่างเช่นว่าขมับอย่างเงี้ยครับเนื่องจากว่ามีการอย่างเงี้ยเราพูดเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้สามารถที่จะสร้างเส้นเลือดมาเลี้ยงมันได้ดีมากก็อาจจะต้องมาซ้ำหน่อยอาจจะ2 เดือน2 เดือนอะไรอย่างงี้ก็ได้
หมายว่ายุบเร็วๆในประมาณ2อาทิตย์แรกถูกไหม
ยุบเร็วๆเนี่ยประมาณใช่ครับประมาณ2 อาทิตย์แรก
เราเริ่มเห็นแนวแล้วว่ามันไปแค่ไหน
เริ่ม เริ่มเห็นแล้วแต่จริงๆมันก็ยังมีนะครับสมมติว่า100%ก็ยังมีสัก20แต่อาจจะไม่ใช่บางตำแหน่งอย่างเช่นหน้าผากอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ดีอะไรประมาณนี้
ดังนั้น อ๋อครับผมหลังจากนั้นก็อาจจะเข้ามาเติมได้โดยเอาไขมันที่แช่แข็งไว้เนี่ยมาเติมอีกครั้งหนึ่งนั่นถือเป็นข่าวดีนะครับ
ใช่ครับพอดี
มีคำถามอีกคำถามหนึ่งคนถามกันเยอะมากๆนะครับว่าเขาสังเกตว่าฉีดเมืองไทยไม่ค่อยติดฉีดที่เกาหลีติดดีอาจารย์ว่ามันเป็นจริงไหม
อือาจจะเพราะว่ารูปโปรโมทไหมครับ <laughs> จริงๆแล้วเหมือนเราเห็นอะไรบ่อยๆแล้วเราก็คิดว่าอันนั้นดีแต่ว่าพอเราเห็นอะไรที่ไม่ดีสักครั้งสองครั้งแล้วกลายเป็นว่ามันอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ดี
อย่างอาจารย์ก็ไปฝึกอบรมของแนวทางเกาหลีมาเนี่ยที่วิธีที่ทำปัจจุบันไม่ได้ต่างกันใช่ไหมครับ
ไม่ได้ต่างนะครับก็ใช้เทคนิคเขาเลยแหละแล้วก็เราเอามาพัฒนาเพิ่มครับ ให้แบบตามเขาแล้วเรารู้สึกว่าเออยังไม่ดีเท่าเราก็ค่อยๆพัฒนาไป
ฉลองยอดวิวเกิน 100,000 นะครับดีใจมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ